บทที่ 39 อโศกปัญหา กฎแห่งกรรมและการเกิดใหม่ จอม จักรพรรดิ อโศกตรัสถามต่อไปว่า พระคุณเจ้าตามคติแห่งพุทธศาสนาถือว่า บุคคลทำชั่วเองย่อมเศร้าหมองเอง เมื่อไม่ทำชั่วเองบริสุทธิ์เอง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน ผู้อื่นจะทำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ไม่ได้อย่างนั้นมิใช่หรือ ขอถวายพระพร พระมหาเถระถวายวิสัชนา นี่ก็เป็นพระพุทธภาษิตเหมือนกัน พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ายังสงสัยอยู่เพราะบางคนไม่ได้ทำความชั่วเอง แต่พลอยเศร้าหมองก็มี บุคคลบางคนไม่ได้ทำความดีด้วยตนเอง แต่พลอยเป็นคนดีมีเกียรติไปด้วย สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับหมู่ที่ตนอาศัย ถ้าหมู่คณะทำดี คนในหมู่ก็พลอยได้ดีตาม ถ้าคนในหมู่ทำเสียหาย หมู่คณะก็พลอยได้รับผลเสียหายด้วย ขอถวายพระพร ข้อความทำนองนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้เหมือนกัน และทรงย้ำไว้มากมายหลายแห่ง เช่นว่าบุคคลแม้จะมิได้เป็นคนชั่วเอง แต่เมื่อสมาคมด้วยคนชั่ว คนทั้งหลายก็จะตำหนิได้ และโอกาสที่จะเป็นคนชั่วก็มีมากขึ้น ส่วนคนที่คบบัณฑิต แม้ยังไม่ได้เป็นบัณฑิต คนทั้งหลายก็ยกย่องให้เกียรติ และโอกาสที่จะเป็นบัณฑิตก็มีมาก พระพุทธองค์ทรงเปรียบว่า การคบคนชั่ว เหมือนการจับงูที่เปื้อนคูด อาจถูกกัดถึงตายหรือปางตาย แม้ยังไม่ถูกกัดมือก็เปื้อนคูด ส่วนการคบคนดีทรงเปรียบเหมือนการคลุกคลีด้วยของหอม ทำให้กลิ่นกายของผู้นั้นพลอยหอมไปด้วย พระองค์จะทรงเห็นว่าการพลอยได้ดีชั่วนั้นมีอยู่มาก อันหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นว่า พระเจ้าอโศกตรัส ความชั่วเป็นสิ่งที่ป้ายสีกันได้ ความดีก็เป็นสิ่งยกให้กันได้ เมื่อเป็นดังนี้คนบริสุทธิ์อาจถูกป้ายสีให้ไม่บริสุทธิ์ คนไม่บริสุทธิ์เมื่อได้รับการยกย่อง อาจกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ที่คนทั้งหลายพากันสรรเสริญ อย่างนี้ก็มีอยู่มิใช่หรือ พระคุณเจ้า ข้อความที่มหาบพิตรตรัสนั้นถูกแล้ว พระเถระทูลตอบ พระเจ้าอโศกทรงแย้มนิดหนึ่ง เมื่อเป็นดังนี้ พระพุทธวจนะข้างต้นน่าจะคลาดเคลื่อน ไม่ถูกต้องทีเดียวกระมัง ขอถวายพระพร ทรงหมายถึงความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ชั้นใน มุ่งถึงความบริสุทธิ์หรือเศร้าหมองแห่งจิตใจซึ่งเกิดขึ้นเพราะการทำดีหรือทำชั่วของบุคคลนั่นเอง ยังไม่ค่อยแจ่มแจ้งพระคุณเจ้า ขอถวายพระพร สิ่งที่ปรากฏให้เห็นกับความเป็นจริงนั้น มิได้ตรงกันเสมอไป ข้อนี้พระองค์ทรงยอมรับหรือไม่ ยังไม่ค่อยเข้าใจนักพระคุณเจ้า อาตมาภาพขอยกตัวอย่างถวายสมมุติว่า บุคคลผู้หนึ่งไม่ได้ปล้นทรัพย์แต่บังเอิญถูกกล่าวหาว่าปล้นทรัพย์ ถูกนำตัวขึ้นศาลเนื่องจากพยานฝ่ายโจทก์มีเหตุผลหนักแน่นมาก ผู้พิพากษาจึงตัดสินให้จำคุกผู้นั้น เขาต้องเข้าคุกเสียชื่อเสียงของตนและสกุลวงศ์ คนทั้งหลายก็จะดูหมิ่นว่าเป็นขโมย นี่คือสิ่งที่ปรากฏให้เห็น แต่ความจริงเขาไม่ได้ปล้นทรัพย์เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นไม่ใช่หรือ ใช่พระคุณเจ้า ทางตรงกันข้าม ถ้าเขาปล้นทรัพย์จริงฆ่าคนตายจริง แต่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรือมีคนรู้เห็นแล้วถูกฟ้องศาล แต่เนื่องจากพยานหลักฐานฝ่ายจำเลยดีมาก ผู้พิพากษาจึงตัดสินปล่อยตัวไป ตามทัศนะกฎหมายและสายตาของประชาชน เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ความจริงเขาไม่ได้บริสุทธิ์อย่างนั้นไม่ใช่หรือ ถูกต้องทีเดียวพระคุณเจ้า ในทางศาสนายิ่งเห็นชัดกว่านี้ พระเถระกล่าวต่อไป เมื่อภิกษุประพฤติล่วงละเมิดพระวินัย เช่นประพฤติล่วงปฐมปราชิก คือการประกอบเมถุนกรรมกับมาตุคามแล้ว ใครจะเห็นหรือไม่เห็นรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เธอผู้นั้นได้ชื่อว่าปราชิกไม่บริสุทธิ์ ขาดจากความเป็นสมณะสักยบุตรแล้วตั้งแต่ทำทีเดียว แต่หากเธอถูกใส่ความ แม้คณะวินัยธรจะตัดสินตามหลักฐานให้เธอปราชิก แต่เธอก็ยังบริสุทธิ์อยู่นั่นเอง มหาบพิตร บุคคลจะแต่งกายงามสักปานใดก็ตาม หากมีโรคกำลังเสียดแทงเขาอยู่ เช่นกำลังปวดท้องอย่างหนัก แต่เขาเดินไปด้วยความอดทนเท่านั้น แม้คนอื่นจะมองด้วยความนิยมชมชื่นในเครื่องแต่งกายของเขา เขาก็ไม่มีความสุขเท่าที่ควรเลยเพราะโรคปวดท้องเสียดแทงย่ำยีอยู่ คนอื่นไม่รู้แต่เขารู้ ความรู้สึกของเขานั่นเองคอยลงโทษและคอยให้รางวัลเขาเพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลทำชั่วหาความสุขได้ยาก และว่าความลับสำหรับผู้ประกอบชั่วนั้นไม่มี เพราะไม่ว่าที่ใด ไม่ว่าทุ่งนาภูเขาเวหาหรือป่าใหญ่ แม้มองไปรอบทิศไม่เห็นใคร แต่เห็นตัวเองทุกครั้ง ดังนั้น มหาบพิตรจะเห็นว่า คนเราจะหนีอะไรก็พอหนีได้ แต่หนีตัวเองไม่ได้ และพระพุทธภาษิตตอนสุดท้ายที่ว่า ผู้อื่นจะทำให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ไม่ได้นั้น ก็หมายความถึงบริสุทธิ์ภายในนี่เอง พระผู้มีพระภาคทรงย้ำอยู่เสมอว่า พระองค์เป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ความเพียรพยายามเพื่อละบาปทำความดีพวกเราต้องทำเอง พระองค์ช่วยทำให้ไม่ได้ โดยเฉพาะการปลดเปลื้องตนจากกิเลส ทุกคนจะต้องพยายามด้วยตนเองเป็นอย่างมาก คนอื่นพยายามทำแทนไม่ได้ คนอื่นจะช่วยก็ได้เพียงแต่แนะนำสั่งสอนเท่านั้น ตามในนี้พระคุณเจ้ากล่าวนี้ดูยังสับสนคือข้าพเจ้าสงสัยกรรมดีกรรมชั่ว ใครผู้ทำนั้นเป็นคนได้รับหรือว่าบุคคลหนึ่งทำอีกคนหนึ่งพลอยได้รับไปด้วย ปัญหานี้ถ้าไม่แยกประเภทของกรรม และทำให้ดูสับสนมาก ฉะนั้นเพื่อความแจ่มแจ้งอาตมาภาพขอแยกประเภทกรรมอีกโสดหนึ่งเสียก่อนคือ กรรมส่วนบุคคล กรรมของครอบครัว กรรมของหมู่คณะ กรรมของชาติประเทศ กรรมของโลก กรรมส่วนบุคคลนั้นใครทำคนนั้นได้รับเพียงคนเดียวโดยตรง แต่เมื่อกล่าวโดยอ้อม กรรมที่บุคคลกระทำนั้นย่อมมีผลกระทบกระเทือนถึงครอบครัวหมู่คณะ ประเทศชาติและโลกด้วยเหมือนกัน ตัวอย่างราษฎรของพระองค์ผู้หนึ่งฆ่าคนตาย ผู้นั้นย่อมได้รับผลโดยตรง คือถ้าถูกจับได้จะต้องติดคุกในชาตินี้ ชาติหน้าของเขาก็น่าวิตกเรื่องอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น ผลภายในจิตใจของเขาเศร้าหมอง คอยระลึกอยู่เสมอว่าเขาเป็นฆาตกร หวาดหวั่นว่าจะถูกฆ่าตอบบ้าง เมื่อเขาต้องติดคุก บุตรภรรยาก็พลอยได้รับความลำบากขาดรายได้ไป เพราะเขาเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว หากเขาไม่ได้ทำหาเลี้ยงครอบครัว บุตรธิดาและภรรยาก็ต้องพลอยเป็นห่วงกังวล ต้องคอยเยี่ยมเยียนส่งเสีย เสียเวลาประกอบอาชีพ จิตใจเศร้าหมอง บุตรภรรยาได้รับการดูหมิ่นจากเพื่อนบ้านว่าเป็นบุตรภรรยา ของผู้ร้ายฆ่าคน นี่คือผลที่ครอบครัวจะต้องพลอยได้รับ นอกจากนี้บุคคลที่เขาฆ่าตายก็มีบุตรภรรยาเช่นเขา จะต้องได้รับความเดือดร้อนเพราะขาดหัวหน้าครอบครัวอันเป็นที่มาแห่งรายได้ ก่อความเจ็บช้ำชิงชังให้เกิดขึ้น บางทีถึงกับต้องการฆ่าผู้นั้น หรือบุตรภรรยาของผู้นั้นเป็นการตอบแทน นี่คือผลกระทบกระเทือนที่บุคคลพลอยได้รับ หากพระองค์จะให้สำรวจนักโทษฆ่าคนตายทั่วแคว้น ในปกครองของพระองค์ ก็จะปรากฏว่ามีนักโทษเพิ่มขึ้นคนหนึ่งเป็นการเพิ่มปริมาณคนซึ่งตกเป็นภาระของรัฐขึ้นอีกคนหนึ่ง ประเทศยังมีส่วนกระทบกระเทือนเพราะการกระทำของบุคคล ซึ่งโดยธรรมดาไม่น่าจะมีความหมายอะไรถึงขนาดนี้ แต่เรื่องเป็นอย่างนี้จริงๆทางตรงกันข้ามคนทำดีเขาย่อมได้รับผลดีโดยตรง คนอื่นที่เกี่ยวข้องจะพลอยได้รับโดยอ้อม ขอพระองค์โปรดพิจารณาในเดียวกับคนประกอบกรรมชั่ว แต่มองให้กลับกันเสีย พี่น้องวงตระกูลพลอยได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนับถือจากปวงชน มีความเป็นอยู่สุขสบายดังนี้เป็นต้น ถ้ามีบุคคลชาติอื่นประเทศอื่นกล่าวจ้วงจาบ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพแห่งพระองค์ ราษฎรของพระองค์ก็จะจงรักภักดีอาจโกรธแค้นคนของชาตินั้นทั้งชาติ ทั้งที่ผู้ที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพแห่งพระองค์ เป็นบุคคลคนเดียวกันแท้ๆนี่เป็นกรรมระดับชาติ ซึ่งคนในชาติจะต้องพลอยได้รับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันหนึ่งคนมากรวมกันอยู่เป็นประเทศเป็นชาติต่างคนต่างทำกรรมชั่วกันบ้างไม่มากก็น้อย บางคนทำมากบางคนทำน้อย นานๆกรรมชั่วก็รวมกลุ่มกัน แต่เนื่องจากมนุษย์ทำกรรมเหมือนเหมือนกัน ไม่มีใครลงโทษใครได้ ธรรมชาติลงโทษเสียครั้งหนึ่ง เช่นเกิดแผ่นดินไหวน้ำท่วม ได้รับความเสียหายต้องเดือดร้อนกันทั้งชาติ ทั้งประเทศ นี่เป็นกรรมของชาติ แม้คนดีบริสุทธิ์ก็พลอยเดือดร้อนด้วยเพราะเป็นบุคคลในชาติ หลายชาติเดือดร้อน โลกก็เดือดร้อน เหมือนไฟไหม้บ้านใกล้เคียง เราก็อดวิตกไม่ได้ว่ามันจะลุกลามมาไหม้บ้านเรา เมื่อโลกระส่ำระสาย คนในโลกก็วุ่นวาย หาความสบายได้ยาก นี่กรรมของโลก เพราะฉะนั้น ก่อนทำ ก่อนพูดอะไรต้องนึกให้ยาว คิดให้กว้าง ความดีความชั่ว ความทุกข์ความสุข มันมีผลกระทบกระเทือนถึงกัน เหมือนบุคคลโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสระ น้ำจะกระเพื่อมแรงตรงที่ก้อนหินลงไปก่อน แล้วค่อยๆขยายแรงกระเพื่อมให้วงกว้างออกไปจนทั่วสระ พระคุณเจ้า ยังมีปรากฏการณ์บางอย่าง ที่ทำให้มองดูกรรมเป็นสิ่งสับสน เช่นข้าพเจ้าเคยทราบว่า มีบุคคลผู้หนึ่งตัดมือลิงด้วยความโกรธแค้น เพราะไปทำสิ่งที่มีค่าของตนเสียหาย ต่อมาเมื่อภรรยาของตนคลอดบุตร ก็ปรากฏว่า มือขาดมาแต่ในครรภ์ มือข้างเดียวกับมือลิงที่ถูกตัดเสียด้วย ถ้าเหตุการณ์ทำนองนี้เป็นเพราะกรรมที่บิดาทำไว้กับลิง เหตุไฉนจึงมาลงโทษเอากับเด็กผู้ไม่มีส่วนรู้เห็น ดูเหมือนกรรมจะขาดความยุติธรรม ทำไมจึงไม่ตามให้ผลบุคคลผู้ทำเอง ขอถวายพระพร อาตมาภาพได้ถวายวิสัชนาไว้เบื้องต้นบ้างแล้วว่า มีกรรมหลายประเภท เช่นกรรมส่วนบุคคล กรรมของครอบครัวเป็นต้น ในการนี้ควรสงเคราะห์ลงในกรรมของครอบครัว อย่างไรก็ตามบิดาผู้กระทำอย่างนั้นแก่ลิง มิใช่จะไม่ต้องรับใช้กรรมของตน อาตมาภาพขออุปมาถวาย เช่นมีบุคคลผู้หนึ่งไปฆ่าบิดาอันเป็นที่รักยิ่งของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เด็กหนุ่มนั้นมีความพยาบาทรุนแรง เที่ยวตามบุคคลผู้ฆ่าบิดาของตน แต่ไม่อาจหาพบได้ หรือบางครั้งเขาหาพบแล้ว แต่บุคคลนั้นกำลังอยู่ในความแวดล้อมอารักขาของมิตรสหายมากมาย เขาจึงไม่สามารถฆ่าตอบได้ เขาจึงไปซุ่มอยู่ใกล้บ้านบุคคลที่ฆ่าบิดาตน เพื่อคอยโอกาสเหมาะ บังเอิญบุตรของผู้นั้นออกมาจากเรือน เห็นว่าทำร้ายได้โดยง่าย และเป็นทางหนึ่งที่จะระบายความแค้นของตนให้คลายลง จึงประหารเด็กน้อยคนนั้นเสีย เรื่องทำนองนี้มีหรือไม่มีมหาบพิตร มีพระคุณเจ้าและมีเสมอเสมอ บุตรย่อมเป็นที่รักยิ่งของมารดาบิดา เมื่อบุตรถูกประหารบิดากลับมารู้สึกเจ็บปวด เสียใจยิ่งกว่าตนถูกฆ่าเสียเองอีก อย่างนี้เป็นไปได้หรือไม่ เป็นไปได้ทีเดียวพระคุณเจ้า ในทำนองนี้ กรรมที่บุคคลทำ ถ้าก่อความทารุณเผ็ดให้แก่บุคคลอื่น สัตว์อื่นมาก กรรมจะพยายามให้ผลอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สาหัส หากยังไม่มีโอกาสให้ผลแก่ผู้กระทำ เพราะกรรมดีคอยแวดล้อมอยู่ จะให้ผลแก่ครอบครัวเพื่อก่อความสะเทือนใจ แก่บุคคลผู้นั้น เตือนให้ทราบไว้ก่อน อันหนึ่งโดยธรรมดา บิดามารดาได้เห็นลูกคลอดมามีอวัยวะไม่สมประกอบนั้น เป็นความปวดร้าวทรมานไปตลอดชีวิต คลอดมาแล้วตายเสีย ยังจะให้ความเสียใจเพียงครั้งเดียว การลงโทษแห่งกรรมนี้เป็นการลงโทษที่แสบเผ็ดมาก อีกประการหนึ่ง กรรมอาจสรรบุคคลผู้เคยกระทำกรรมอย่างเดียวกันมาเป็นบุคคลผู้ตัดมือลิงนั้น ให้มาเกิดเป็นบุตรของเขา เพื่อทรมานใจไปพลางๆก่อน ทัศนะดังกล่าวอาจขัดกับมติของโลกอย่างมากที่ชื่อว่า ความพิการของเด็กนั้นเป็นผลจากเชื้อโรคแห่งบิดามารดา หรือเพราะเผลอเรอสะเพร่าแห่งมารดาบิดานั้น อาตมาภาพไม่ขัดแย้งมติของโลกในเรื่องนี้ แต่ขอเสนอทฤษฎีแห่งกรรมเพื่อทรงพิจารณาอีกโสดหนึ่งด้วย ขอถวายพระพร พระเถระทูลถวายต่อไป แต่เมื่อกล่าวโดยสรุปกรรมมีเพียง4อย่างเท่านั้น คือกรรมดำ ได้แก่อกุศลกรรมทุจริต 2. กรรมขาว ได้แก่กุศลกรรมสุจริต 3. กรรมทั้งดำทั้งขาว ได้แก่ กุศลปนอกุศล 4. กรรมไม่ดำไม่ขาว ได้แก่กรรมที่มีภาวะหรือทุจริต และสุจริตได้แก่กรรมของพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ละบาปทำบุญทั้งปวงได้ และการกระทำใดๆของท่านไม่มีวิบากเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อีกต่อไป คงเป็นสักแต่กิริยาที่ว่าทำเท่านั้น ท่านอยู่เหนือความดีความชั่วทั้งปวง พระคุณเจ้า ข้อความตอนหลังเรื่องกรรมไม่ดำไม่ขาวข้าพเจ้าไม่ค่อยเข้าใจนัก อาตมาภาพขออุปมาถวาย ข้าราชการของพระองค์ขณะรับราชการอยู่ ถ้าทำผิดย่อมได้รับโทษ หากผู้ถูกรับราชการ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จงรักภักดี พระองค์พระราชทานความชอบอย่างนั้นมิใช่หรือ อย่างนั้นพระคุณเจ้า เมื่อเขารับราชการมีความดีความชอบเสมอมาจนถึงอายุเข้าเกณฑ์ปลดเกษียณ ได้รับบำนาญแทน เมื่อปลดเกษียณแล้วเขายังจะได้รับเงินเดือนขึ้นเพราะการปฏิบัติชอบที่เป็นส่วนราชการอยู่อีกหรือ ขอถวายพระพร ในทำนองเดียวกัน พระอรหันต์ก็ฉันนั้น ท่านอยู่เสวยความสุขและรับผลแห่งความดีที่ท่านปฏิบัติมา ระดับจิตของท่านอยู่เหนือบุญและบาป การกระทำใดๆถ้าชื่อว่าเป็นบาปอยู่ก็ต้องมีวิบากเป็นทุกข์ ถ้าเป็นบุญก็จะมีวิบากเป็นสุขในชาติต่อๆไป เรื่องภพชาติพระอรหันต์ตัดได้ขาดแล้วด้วยสัตราคืออรหันตมรรค บุญและบาปจึงไม่ต้องให้ผลอีกต่อไป อุปมานี้อาจจะยังไม่แจ่มแจ้งแก่พระองค์ อาตมาขอเปรียบโลกนี้เหมือนมหาสาคร ซึ่งเกลื่อนกล่นไปด้วยสัตว์ร้ายเป็นต้นว่า จระเข้ปลาฉลาม บุคคลในโลกเหมือนผู้ว่ายวนอยู่ในสาครอันท่านเรียกว่า สังสาระสาคร โอกาสที่จะเป็นเหยื่อของปลาร้ายนั้นมีมาก ผู้ใดอยู่ในเรือก็มีอันตรายน้อยกว่าผู้ว่ายน้ำอยู่ แต่ถ้าเรือไม่แข็งแรงมั่นคงก็จะแตกทำลายได้ เมื่อเรือแตกเขาย่อมลงไปว่ายรวมกับผู้คนทั้งหลายในสาครนั้น เรือแต่ละลำ ก็จะมุ่งถึงฝั่งอันปลอดภัย คนทำความดีตั้งตนไว้ในทางที่ชอบเปรียบเหมือนผู้อยู่ในเรือโอกาสที่จะได้รับอันตรายจึงมีน้อย ความดี ทำเปรียบเหมือนเรือที่พระพุทธองค์ตรัสว่า พระองค์ทรงแสดงธรรม ตรัสธรรมไว้เพื่อให้เป็นเรือ เรือแพสำหรับข้ามฝั่ง อาตมาภาพขอถามมหาบพิตรว่า ถ้าพระองค์เป็นผู้หนึ่งในเรือ มีเรือของพระองค์ถึงฝั่ง พระองค์จะแบกเรือขึ้นไปด้วยหรือทิ้งเรือไว้ริมฝั่งนั่นเอง และเสด็จขึ้นไปบนบกด้วยความสำราญพระทัย ข้าพเจ้าจะต้องทิ้งเรือไว้ชายฝั่งนั่นเอง แน่นอน ทำนองเดียวกัน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระองค์ทรงแสดงธรรมเสมือนแพที่ข้ามฝั่ง เมื่อถึงฝั่งคือพระนิพพานแล้ว ก็ให้ละธรรมเสีย พระองค์ทรงสอนให้ละแม้ซึ่งธรรม ไม่ต้องกล่าวถึงธรรมทำนองเดียวกับบุคคลอาศัยเรือเพื่อข้ามฟาก เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ละเรือไว้ที่ฝั่งนั่นเอง ไม่ควรแบกขึ้นไปด้วย ให้เหน็ดเหนื่อยเปล่า อีกอุปมาหนึ่ง เหมือนช่างไม้อาศัยเครื่องมือสร้างบ้านเรือนปราสาท เมื่อสร้างเสร็จแล้วเขาก็เก็บเครื่องมือลงหีบ หรือที่เก็บ ไม้วางไว้เกะกะที่ เมื่อผู้ใดต้องการใช้ก็ค่อยๆแนะนำเขาว่า เครื่องมือชิ้นนั้นใช้อย่างนั้น ชิ้นนี้ใช้อย่างนี้เป็นต้น พระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนช่างไม้ที่ใช้เครื่องมือคือธรรม ได้ประโยชน์เต็มที่แล้ว จึงคงมีธรรมสอนธรรมเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างเดียว ที่เป็นประโยชน์แก่ท่านอยู่บ้างก็ตรงที่ใช้เป็นทิฏฐธรรม สุขวิหาร อาศัยเป็นเครื่องอยู่สบายในชีวิตประจำวัน อาศัยเป็นเครื่องอยู่สบายในชีวิตประจำวัน อีกอย่างหนึ่ง กิเลสเปรียบเหมือนโรค ธรรมเปรียบเหมือนยา ผู้ที่ใช้ยาจนโรคหายแล้วก็ไม่ต้องกินยา หรือทายาอีกต่อไป เรื่องธรรมกับคนก็ฉันนั้น ด้วยเหตุนี้ ผู้เข้าถึงธรรมทั้งหลาย จึงเห็นคุณค่าของธรรม ให้เกียรติธรรมยกย่องธรรมเชิดชูธรรม ในฐานะเป็นยาบำบัดโรค ในฐานะเป็นประทีปส่องทางชีวิต ไม่เหยียบย่ำธรรมที่ไม่ดูหมิ่นธรรม แต่มีความยำเกรงธรรมเคารพธรรม ให้เกียรติผู้ประพฤติธรรม เพราะเขาได้ประจักษ์ด้วยตนเองแล้วว่า ธรรมเท่านั้นที่เป็นบ่อเกิดแห่งสุขส่วนบุคคล เท่านั้นที่คุ้มครองสังคม และโลกให้อยู่ในภาวะสงบสุขเป็นสันติภาพอันถาวร